สวัสดีจ้า บรูโน่ลูกดอก เราได้รับแจ้งความจากผู้ปกครอง ให้ตามหาเด็กหาย เขาใส่ชุดสีชมพู ชื่อว่าพิงกี้ อ่ะ นี่รูปของพวกเขา รับไปสิ
โอเคค่ะหัวหน้า
โอเคครับ ไปบรูโน่
โอเคลูกดอก
มารถหรือมอไซค์อะคราวนี้
มอไซค์
โอ้โหคาซิ่งเลยเหรอ
ไม่ซิ่งหรอกฉันจะค่อยๆขับเดี๋ยวชน
โอเค ดีมาก
ที่แรกเลยนะสนามเด็กเล่น
อืม มีความเป็นไปได้ใช่ไหม
ว่า
เออเออเออ
เขาว่าเขาน่าจะไปเล่นสนามเด็กเล่นน่ะ
โอ้โห เธอ ขี่ดีสิหืมจะตุยแล้วเนี่ย ไม่ทันไร
ฉันเจ็บตัวจัง
อืม
หาผู้หนูหนูหนู
ครับ มีอะไรครับคุณตำรวจ
หนูคือว่าเคยเห็นเด็กในรูปภาพนี้ไหมจ๊ะ
ไม่เคยนะครับ
เอ่อถ้าเกิดว่าเขาผ่านมาแถวนี้หรือว่ามีเบาะแสช่วยแจ้งตำรวจหน่อยนะจ๊ะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมแจ้งไปครับ
ลูกดอกที่ต่อไป
ไหนอะ
สวนสนุกอะ
กด โอเค โอเค ขี่ดีอะเธอ
รู้แล้วนะ
เดี๋ยวเนี่ยความมันยุ่งเลยนะมอไซค์
ไม่ยุ่งนะ
มอไซค์ไม่ใช่ของเรานะ รถหลวงนะ
หัวหน้าเคยบอกฉันว่าขับชนอะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตอนหัวหน้ามาทำงานแรกๆอะก็ชนนู่นชนนี่ไปเหมือนกัน
โอ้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 ขับเข้าไปเลยไหม
ไม่อะ
อือหือเป็นคนดีอีก
เดี๋ยวชนคนทำไงล่ะ
อืมโอเค โอเค
สัมภาษณ์มาสคอตกันเลยไหมเพราะเขาอยู่ข้างหน้า
อ่าอ่าลองดู ลองดู
คุณมาสคอตคะ
ครับผม
เอ่มคุณเคยเห็นเด็กในรูปภาพนี้ไหมคะ
ไม่เคยครับ วันๆผมก็เต้นอยู่เงี้ยครับ
เอองั้นถ้าเกิดว่าคุณคุณถ้าเกิดว่าเจอ
อืม ครับ เดี๋ยวผมแจ้งไปครับคุณตำรวจ
โอเคโอเค
ครับครับ ฉันว่าเราไปถามพนักงานเขาเลยดีไหม
ค่ะฉันขอถามคนนี้ก่อนแล้วกันนะเอ่อพอดีว่าเคยเห็นเด็กในรูปภาพนี้ไหมคะ
เอ่อ ไม่เคยนะคะ พอดีก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันน่ะค่ะ แต่ว่าระหว่างทางก็ไม่เจอนะคะ
ถ้ามีเบาะแสแจ้งด้วยนะคะ
ได้ค่
ไปหาพนักงานกันไหม
ฉัน เฮ้ยน่าสิฉันว่าพนักงานเขาอยู่ที่นี่ตลอดเขาน่าจะเห็นอะไรบางอย่างนะได้นะ
ฉันน่าจะเห็นสิ่งรอบๆได้ง่ายนะ
อืม
คุณเคยเห็นเด็กในรูปภาพนี้ไหมคะ
ไม่เคยนะคะ สวนสนุกของเราก็มีกล้องวงจรปิดอยู่เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ทั้งวันไม่มีเด็กแบบนี้หน้าตาแบบนี้มานะคะ
งั้นถ้าเจอหรือว่ามีเบาะแสแจ้งตำรวจหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ถ้าไม่เจอเดี๋ยวฉันจะแจ้งไปนะคะ
ดอกสำนักที่นี่ไม่มี
อืม หาที่ไหนดีอะ
อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว โรงเรียนอนุบาลไหม
ไปไปไปฉันขี่มั้งไหมอ่ะ
ก็ได้อยู่แหละแต่ว่าฉันไม่ค่อยไว้ใจนายมากเท่าไหร่หรอก
อืม
งั้นนายลองขี่รถตำรวจไหมล่ะ
มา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 
นายขับเป็นใช่ไหม
เป็นที่ไม่เห็นนะบ้านฉันมีมอเตอร์ไซค์คันสีแดงๆอ่ะ
อ้าวก็เห็นนะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นนายขับอ่ะ
อืมจริงๆฉันก็จอด
นายเปิดไซเรนด้วย
แน่นอนมาจ้าตำรวจมาแล้วจ้า
ไม่ได้ขายของอ๋อ
โอ้ยเฮ้ยฉันขอโทษโอ้ย
นายขับอะไรของนายเนี่ย
อื้อหือเจอตำรวจน่าจะหลบสักหน่อยนะ
ก็นายขับผิดเลนน่ะ นายขับผิดเลน เขาไม่เกี่ยวเลยนะ
ฉันกำลังที่ฉันเงียบฉันกำลังนึกทางไปโรงเรียนอยู่อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคจำได้จำได้ละโอ้ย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 
ฉันแบบว่าฉันคิดว่านายเนี่ยมีความเหมือนฉันอยู่นิดนึงนะ
เรื่องอะไรเหรอ
เรื่องขับรถผิดเลนเนี่ย
อืมอ๋ออ๋อฉันว่าฉันขับดีกว่าเธอนะ
ขับดีกว่าฉันตรงไหน
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ก็ขับมันเหมือนกัน
อืมอืม
ไป นายไปหาครูเลย
มาเลยสิบูโน่
รู้แล้วนะฉันก้าวลึกไปหน่อยขอโทษที
สวัสดีครับคุณครู เคยเห็น
สวัส สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
เคยเห็นเด็กในรูปไหมครับ
เออเด็กในรูปเหรอคะ ไม่เคยเลยนะคะ โรงเรียนเราก็มีเด็กเท่านี้แหละค่ะ แต่เด็กคนนี้ฉันไม่เคยเห็นเลยนะคะ คุณตำรวจมาเต้นด้วยกันก่อนไหมคะ
เออไม่ค่ะต้องเราต้องทำงาน
อ๋อโอเคค่ะ แต่ว่าถ้าฉันเจอเดี๋ยวฉันจะรีบแจ้งไปที่คุณตำรวจเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ไป ไปอีกห้องนึงนั่นไปบูโน่
โอเคลูกดอก มันห้องนี้เด็กน้อยจัง
สวัสดีครับ เคยเคยเห็นเด็กในรูปนี้ไหมครับ
เออ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ เด็กในรูปนี้เหรอคะ
ครับ
เดี๋ยวขอดูชัดๆหน่อยนะคะ อืม เหมือนจะเห็นเมื่อเช้านี้นะคะคุณตำรวจ
ที่ไหนครับ
ที่ไหนคะ
เออเห็นเขาเดินอยู่แถวท่อน้ำน่ะค่ะ
ท่อน้ำ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเห็นตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ ไม่รู้ตอนนี้เขาจะเดินไปถึงไหนแล้วอะค่ะ
โอเค
ลูกดอกต้องรีบมุ่งหน้าไปที่ท่อน้ำ
คุณตำรวจไม่มาออกกำลังกายด้วยกันก่อนเหรอคะ
เอ่อขอโทษทีนะคะมีหน้าที่
ไว้โอกาสหน้านะครับ
ลูกดอกนายยังจะมาเต้นกับเขาอยู่อีกเหรอ
แหมเราก็รับปากอย่างนั้นแหละโหครูเขาก็ชวนเราก็ตอบไปตามมารยาทแหละ
ก็นั่นแหละ แต่โรงเรียนฉันก็เคยมาที่นี่นะ จำได้ไหมที่พวกเรามารับมากันอะ
ใช่ใช่ใช่ ฉันก็ว่าคุ้นๆอยู่นะโรงเรียนเนี้ย
มาร์คเรียนมาร์คเรียนแต่วันนี้มาร์คไม่มา เพราะมาร์คไปซื้อลาบูโบ
อ่าต่อ อ่า ที่นี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่น่ากลัวล่ะ
มันมีแต่ไม่มีทางนี้เหรอ
นายอุ้มฉันหน่อยสิฉันกลัว
เอ้าโถภาระแท้ๆมีใครอยู่ไหมฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมจ๊ะ เอ้านี่ไง
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยหนูด้วย พอดีว่าหนูตกลงมาค่ะ แต่ว่าหนูขึ้นไปไม่ได้ หาทางออกไม่เจอค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
มา มาไปกับพี่แล้วกันเดี๋ยวจะอุ้มไป
ขอบคุณมากเลยค่ะ หนูกลัวมากๆเลย
ไปเจอเด็กแล้วเย้เธอขี่มอไซค์นะบูโน่
ได้สิลูกดอก
โอเคเดี๋ยวซ้อนไป
แต่ฉันลืมอ่ะ
ลืมอะไรอ่ะ
ลืมมอไซค์ไว้ที่โรงเรียนอนุบาล
โอ้โหใช่เหรอ
อ๋ออยู่นี่นี่เองฉันนี่ซุ่มซ่ามจริงๆ
นี่ไงฉัน ลืมอะไร เอ้ยเธอสมองสมองไปหมดแล้ว อ่าอ่าอ่าดีดีอะมีเด็กด้วย ปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยเข้าใจไหม
รู้แล้วนะ มีเด็กนะฉันยิ่งต้องขับระวังนะเนี่ย
อือฮึ โหนี่สุดเราก็เจอ
ค้นหาสืบสวนแทบแย่เลย ใช่ไหมล่ะลูกดอกนะ
ขอบขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะ
ใช่
ถ้าไม่ได้พี่ๆนี่ไม่รู้ว่าหนูจะได้ออกมาหรือเปล่าเลยอะค่ะ
นี่ไงถึงแล้ว
อืมฉันจอดให้เป็นอย่างดีเลยนะเนี่ย
เออ หัวหน้าครับเราเจอเด็กแล้วครับผม โอเคจ้า เดี๋ยวเราจะรายงานโทรติดต่อผู้ปกครองให้มารับตัวเด็กไปนะ
ลูกดอกนายปล่อยเด็กไว้ในสถานีตำรวจก่อนสิ
เธอรออยู่ตรงนี้แหละ
ขอบคุณมากค่ะพี่
โอเคเสร็จสิ้นภารกิจของเรา
มากินข้าวกันดีกว่า